เอาละครับตอนนี้พี่ออฟก็หนีพี่ฟอร์ดมาอีกครั้งแล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ภาควิชาศิลปะการแสดงนะครับตอนนี้อยู่กับพี่ๆทั้งสามคนซึ่งเป็นพี่จาก
นะ
นาฏศิลป์สากลครับผม
คนค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็มีคำถามมากมายครับที่น้องๆเนี่ยฝากถามเข้ามานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องสอบด้วยนะครับเรื่องเอ๊ะจะเต้นยังไงเต้นไม่เป็นไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรต่างๆนานานะครับก็อยากให้พี่ๆเนี่ยช่วยแนะนำคำถามแรกเลยแล้วกันจะถามว่าน้องๆฝากถามมาครับบอกว่าเอ๊ะข้อสอบเนี่ยทางด้านศิลป์สากลเนี่ยสอบออกประมาณไหนครับพี่
ก็คือข้อสอบนะครับก็จะมีทั้งวิชาการทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับสาขาวิชาคือนาฏศิลป์ตะวันตกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์ของนาฏศิลป์ว่าใครก่อตั้งใครสร้างขึ้นมาทั้งบัลเล่ต์ทั้ง modern dance นะครับแล้วก็เป็นความรู้รอบตัวเกี่ยวกับปัจจุบันครับส่วนใหญ่ที่ควรจะอ่านก็คือเป็นท่าเบื้องต้นนะครับอย่างเช่นท่า pose หรือว่าท่าเท้าการวาง position เท้า position มือนะครับเป็นต้นครับ
ครับผมแล้วก็พอเมื่อน้องๆผ่านในทฤษฎีนั้นนะครับ ผมก็จะมาสู่รอบปฏิบัติครับผมซึ่งรอบปฏิบัติของเรานี้นะครับ ก็จะเป็นการที่ให้น้องๆนะครับ ได้โชว์ศักยภาพที่น้องๆทุกคนมีนะครับ ผมออกมานะครับ ซึ่งให้แต่ละคนนะครับนำโชว์ที่ตัวเองนะครับ คิดว่าเด็ดคิดว่าเจ๋งนะครับออกมานะออกมาโชว์กันนะครับ
เจ๋งที่สุด
ซึ่งพอเราโชว์ตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็จะมีเป็นการ improvise นะครับผมซึ่งการ improvise ก็คือการที่เปิดเพลงของซึ่งทางมหาลัยนะครับ จะเปิดเพลงอะไรก็ได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราให้น้องๆนะครับได้โชว์
ความสามารถ
ความสามารถของตัวเองออกมานะครับผมซึ่ง
ใช่
คิดสดครับคือ
เออ ครับผม
ที่สุด
จะให้น้องๆคิดสดคือว่าเปิดมาปุ๊บน้องคิดอะไรเต้นไปเลยครับโชว์ไปเลยคือ
ใช่
ครับ
การด้นสด
คือเราจะไม่มีเวลาให้เราคิดเลยใช่ไหมครับ
พูด
ใช่
ใช่ครับคือเหมือนจะเปิดเพลงให้สักแป๊บหนึ่งให้ฟังก่อนเออว่าดนตรีเป็นอย่างนี้แล้วก็
ใช่ก็คือเหมือน เป็นอย่างนี้
อ่า
เต้นเลย
เต้นเลย
โลด
จบ
จัดเลยครับผม
อันนี้คือสอบ
ใช่
สอบ
ปฏิบัติ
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 อ่ะแล้วมาถึงสอบสัมภาษณ์เป็นไงครับ
สอบสัมภาษณ์นี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะคือว่าถามถึงความมั่นใจของตัวเองว่าในการพูดออกมาเนี่ยคือตัวเองเนี่ย มั่นใจในการพูดเท่าไหร่
มีความมั่นใจ
ครับ
เท่านั้นเองคือไม่คือ
ซึ่งเป็นการถามตอบนะ
คือเรา
ถามตอบใช่
ครับระหว่างอาจารย์กับตัวนักเรียนนะครับ
กับนักเรียน
มีมีวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับเรื่องของการสอบ
ไม่
สอบสัมภาษณ์นี้อาจ
มีบ้าง
แล้วแต่เป็นคำถามของอาจารย์
เป็นคำถามของครู
แล้วแต่อาจารย์
ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันจะวัดกัน ถึงเรื่องความไหวพริบนะครับว่า
ด้วยความผิด
พลิกด้วย
ใช่บุคลิก
เร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่
นะครับผม
แล้วทีนี้น้องๆฝากถามครับบอกว่าถ้าสมมติว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งหรืออ่านหนังสือมาแน่นวิชาความรู้เต็มแต่เต้นไม่เป็นเนี่ยมีโอกาสจะเข้ามาเรียนที่นี่ไหมครับ
เอ่อ
มีครับแต่ว่า
มีแน่นอน
ต้องใช้ความพยายามสูงกว่าคนอื่นเพราะว่าเด็กที่มาสอบก็คือเขาอาจจะมี
พื้นฐาน
มาเรียนตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่บางคนก็แบบเต้นเต้นเต้นมา แบบแน่นปึกเหมือนกันแต่คือความรู้ทางไอ้นั่น
ทฤษฎี
ทฤษฎีก็ยังไม่ดีเหมือนกันใช่
คือถ้าเกิดเราผ่านข้อเขียนมาปุ๊บเราก็ต้องฝึกตัวเองครับต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆให้เขาเห็นว่าเราพยายามที่จะเข้าที่นี่ว่าเรามีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ครูเขาก็จะเห็นความความพยายามของเราเองเท่านั้น
ครับผม
อ่าโอเคทีนี้เนี่ยอยากจะแนะนำน้องๆหน่อยว่า ข้อสอบอ่าภาคข้อเขียนนะครับเราควรจะเน้น เรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็น่าจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับพวกประวัติประวัติศาสตร์ของบัลเล่ต์ค่ะที่พูดพูดไปที่มันเป็นเกี่ยวกับ อะไรนะยุคต่างๆมันจะมี
ยุคตางๆครับผมที่จะมีแต่ยุคใช่
ยุคทองยุคยุคของบัลเล่ต์เนี่ยค่ะคือจะมี
ครับผมว่า
ครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่บัลเล่ต์ถึงคอน contem
ครับ
ใช่
ครับวิวัฒนาการต่างๆครับ
ก็คือจะหนักไปทางบัลเล่ต์
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่เป็นบัลเล่ต์เลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมความรู้รอบตัวครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีถามเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ครับภาพยนตร์เกี่ยวกับหนังเต้น
ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ
อ๋อ
เช่นหนังเรื่อง The Company อะไรประมาณนี้ครับจะเป็นหนังเกี่ยวกับบัลเล่ต์ครับลองไปหาดูเป็น modern dance
โอเคนะมีสุดท้ายละอยากให้เป็นตัวแทนละกันนะครับทั้งหนึ่งคนฝากอะไรถึงน้องๆที่อนาคตเนี่ยจะมาเป็นรุ่นน้องของเราเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอให้น้องๆนะคะตั้งใจและมั่นใจที่จะเข้ามา สมัครแล้วก็ทำเต็มที่กับงานที่ ให้ครูได้เห็นนะคะแล้วก็เราก็จะได้เจอกัน
เนาะ
เป็นพี่น้องกันโอเคค่ะ
เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวตอนช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสามคนจากนาฏศิลป์สากลก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะต้องขอตัวไปเจอกับน้องๆของนาฏศิลป์ไทยครั้งหนึ่งนะครับต้องลาน้องสามคนไปก่อนครับ
ครับผม
ครับโชคดีครับน้องๆบ๊ายบาย
สู้ๆ
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งเอกซึ่งเป็นเอกนาฏศิลป์ไทยแล้วครับวันนี้อยู่กับพี่ๆตัวแทนของนาฏศิลป์ไทยครับทั้งสองคนเลย
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะก็ไม่เสียเวลาเมื่อกี้ก็ไปเจอกับน้องนาฏศิลป์สากลมาแล้วนะครับก็คำถามก็รู้สึกว่า ค่อนข้างจะดูเดือดเหมือนกันเพราะน้องๆเนี่ยถามมาเยอะมาถึงของเราบ้างนะครับเอกนาฏศิลป์ไทยเนี่ยน้องๆก็ถามมาแล้วครับถามว่าเอ๊ะสอบภาคปฏิบัติเนี่ยยากไหมสอบอะไรบ้างต้องต้องรำอะไรมาหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ยากไหมมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราอะค่ะ คือจริงๆแล้วตอนแรกจะต้องมีสอบทฤษฎีก่อน
ใช่
ทฤษฎีหรือข้อเขียนนะคะ
ครับ
คือมันก็จะต้องยังไงอะแบ่งแบ่งออกเป็นวิชาเฉพาะก็คือความสามารถทางด้านนาฏศิลป์แล้วก็วิชาทั่วไปก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาความถนัดทางการเรียน
ครับ
ก็คือตัวนี้มันเป็นขั้นแรกที่เราจะต้องทำอะค่ะ
อย่างสอบสอบข้อเขียนใช่ไหมครับมันมันมีวิชายังไงบ้างครับยากครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อสำหรับของเอกใช่ไหมครับวิชาความถนัดเฉพาะเอกก็ จะเกี่ยวกับนาฏศิลป์ทั้งหมดแหละครับครอบคลุมทั้งหมดก็จะเป็นพวกเรื่องของโขนละครรำระบำอะไรพวกเนี้ยครับเกี่ยวกับศิลปินแห่งชาติเกี่ยวกับการแสดงพื้นเมืองทุกอย่างที่เกี่ยวกับนาฏศิลป์ครับครอบคลุมหมด
อย่างนี้แสดงว่าตั้งแต่เราเรียนมามหนึ่งมหก ออกมาเลย
คือมัน
ใช่ครับต้องต้องอ่านเพิ่มเติมด้วยเนาะเพราะ
ค่ะใช่ต้องเพิ่มใช่ต้องอ่านเพิ่มเติมขึ้นอีก
เพราะว่าบางข้อสอบแบบในในโรงเรียนอาจจะไม่มีสอนอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องรู้จักอ่านเพิ่มเติมหรือไม่พวกความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเป็นปัจจุบันเนี่ยครับที่มีมีการแสดงโขนสมเด็จที่ศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยครับก็มีออกข้อสอบทุกปี
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะมีการแนะนำน้องๆไหมครับว่าควรจะหาหนังสืออะไรมาอ่านหรือว่าเราควรจะไปดูการแสดงอะไรเพื่อเสพพวกนี้เพิ่มเติมเป็นการพื้นฐานการสอบมีไหมฮะ
อ๋อก็ไม่ไม่จำเป็นต้องไปดูก็ได้นะครับแต่ว่าคือแบบปัจจุบันก็มีสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับมีข้อมูลเยอะแยะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปดูจริงก็ได้แต่ว่าก็ควรจะรู้ว่าเอ่อในประเทศไทยตอนนี้ครับมีการแสดงที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยอะไรบ้างที่ที่น่าสนใจในปัจจุบันแล้วก็มีพวกหนังสือของอาจารย์สุรพลเนาะของอาจารย์สุรพลวิรุณรักษ์ครับเกี่ยวกับนาฏศิลป์เล่มนี้ก็จะใช้อ้างอิงบ่อยแล้วก็ ข้างในค่อนข้างครอบคลุมก็เลือกไป
คือคือที่ว่านี้สามารถหาซื้อได้ได้ตามปกติทั่วไป
อ่ามีครับมีครับที่ศูนย์หนังสือก็มีขายแต่ว่าก็จะหาซื้อยากนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีขายอยู่
แต่ว่า request มาเลยว่าต้องเล่น
ครับเล่มนี้ก็ถือว่าครอบคลุมที่สุด
อ่านะน้องๆอย่าลืมนะครับต่อไปไปถึงภาคปฏิบัติละ มีอะไรแนะนำบ้างสำหรับภาคปฏิบัติ
ก็สำหรับภาคปฏิบัตินะคะก็จะมี เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยค่ะคือเราจะต้องเตรียมเพลงที่จะนำมาสอบ เตรียมมาเองเพลงอะไรก็ได้แต่ว่าต้องมีเวลาสองนาทีค่ะก็เข้ามาก็อาจารย์ก็จะให้เราสอบ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่ว่าอาจารย์ก็จะให้เรารำกี่นาทีหรือว่ารำอะไรอยู่ที่ดุลพินิจอยู่ที่การ เอ่อถ่ายทอด entertain ของเราอะค่ะ
นี่คือเราเตรียมเตรียมอะไรมาก็ได้ใช่ไหมครับแต่งตัวมาเต็มเลยเต็มที่หรือว่ายังไงฮะ
คือจริงๆแล้วก็แต่งได้แต่ว่าถ้าไม่แต่งก็คือเราจะต้องนุ่งนุ่งผ้าผ้าแดงโจงกระเบนนะคะมา
คือเหมือนเป็นเหมือนเป็นข้อบังคับว่าจะต้องนุ่งผ้าแดง
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็มีแต่ก็มีที่แบบน้องที่มาสอบก็แต่งเต็มชุดมีมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ผิด
คือไม่ไม่ได้บังคับ
แล้วอย่างนี้อย่างนี้จะได้คะแนนเยอะเพิ่มขึ้นไหมครับหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับคะแนนก็คือเขาเหมือนในในข้อสอบจะระบุว่าให้ยังไงก็ได้ที่เกี่ยวกับการแสดงของเราให้ให้แบบเหมาะสมนะครับเขาจะเขียนใช้คำว่าเหมาะสมก็คือแล้วแต่เราว่าอ่าสมมติการแสดงของเราแบบเน้นเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายอย่างเงี้ยก็ก็สามารถใส่มาได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าโตอย่างเงี้ยครับไม่เป็น
อ่าแล้วทีนี้นอกเหนือจากการแสดงที่เราเตรียมมาครับมีการแสดงที่เป็นเป็น บังคับไหมครับว่าอาจารย์แบบอ่ะแสดงอันนี้หน่อยอันนี้อันนั้นหน่อยอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
คือจริงๆแล้วใช่จริงๆแล้วคือตอนแรกเราจะต้องมีการส่งแฟ้มสะสมผลงานด้วยอะค่ะ
แต่ว่าเออก่อนหน้านี้ก็คือจะต้องดูก่อนว่าต้องผ่านทฤษฎีนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้สอบปฏิบัติ
แล้วเขา ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะมีการส่งแฟ้มผลงานเนาะให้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 เหมือนทางคณะอาจารย์เนี่ยครับคณะกรรมการที่ที่สอบคัดเลือกก็จะดูก่อน
ใช่ เขาได้ดูว่าค่ะว่าเรา
ว่าใครมีความสามารถอะไรบ้าง
ใช่เราเคยมีประสบการณ์การแสดงหรือว่าการแข่งขันอะไรที่ผ่านมาบ้างแล้วคือนอกเหนือจากการที่แบบว่าเราจะต้องรำได้หรืออะไรเงี้ยสำคัญที่สุดนะคะ คิดว่าเราจะต้องมีความคืออะไรอะกล้าแสดงออกมีความมั่นใจในตัวเองที่สำคัญที่สุดใช่ค่ะคือถ้าแบบถึงแม้แบบเออเราจะเข้ามาแบบรำสวยมากหรือว่า
อันนี้สำคัญนะ
มาแบบเป๊ะมากเนี่ยแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ไม่มีความกล้าแสดงออกหรือว่าไม่กล้าสนทนาโต้ตอบกับอาจารย์ที่ที่เขาเป็นกรรมการอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าคะแนนในในส่วนนั้นเราก็อาจจะน้อยลงไป ใช่
ครับตอนสอบสัมภาษณ์เนี่ยเป็นยังไงยาก
มันมันเป็นเวลาเดียวกับสอบปฏิบัตินะครับก็คือเหมือนเข้ามาในห้องเนี้ยครับก็จะมีคณะกรรมการอยู่ในอ่าหลังจากที่เรารำเสร็จแล้วก็ครูให้หยุดหยุดหยุดสิ่งที่เราเตรียมมาครับครูก็จะทำการสัมภาษณ์นะตอนนั้นเลยว่าถามก็
อ๋อ ครับ
ใช่
จะถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราเตรียมมาด้วยส่วนหนึ่ง
ก็อาจจะอ้างอิงจากพอร์ตของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับแล้วก็แบบทำอะไรมาบ้าง
และ
ครับ
สามารถทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ทำให้ดู ก็ถือว่าเป็นสัมภาษณ์แล้วก็ปฏิบัติ
แล้ว ใช่ แล้วก็แล้วก็การแสดงที่เราเตรียมมาอย่าลืมเราจะต้องรู้ข้อมูลด้วยรู้ประวัติของลำเพลงนั้นด้วยเพราะว่าอย่างเช่นปีหนูอะค่ะคือแบบมีเพื่อนก็คือรำได้ทุกอย่างแต่พออาจารย์ถามถึงว่าทำไมคุณถึงเอาเพลงนี้มารำแล้วเพลงเนี้ยมีประวัติอะไรยังไงถ้าเราตอบไม่ได้ก็คือเหมือนกับเราอะไม่ได้รู้จริงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็ทำให้เสียคะแนนไปเหมือนกัน
รำสวยเนี่ยก็ต้องมีความรู้ด้วย
ใช่ค่ะต้องมีความรู้ในเพลงนั้นๆด้วย
สุดท้ายแล้วกันนะครับให้ฝากถึงน้องๆหน่อยที่จะเข้ามาเป็นรุ่นน้องของเราในอนาคตว่าจะต้องสุดท้ายเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะมาสอบ
ตั้งใจอ่านหนังสือครับในเรื่องของทฤษฎีเพราะว่าก่อนเราจะสอบเข้าแล้วก็มาในสู่รอบปฏิบัติเนี่ยครับเราต้องผ่านรอบทฤษฎีก่อนถึงจะเข้ามารอบปฏิบัติได้ก็อยากให้ตั้งใจอ่านหนังสืออ่านเยอะๆครับแล้วก็ดูเกี่ยวกับความเป็นไปในปัจจุบันของที่เกี่ยวกับนาฏศิลป์ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับถ้าน้องคนไหนนะคะที่ได้มีโอกาสเข้ามาถึง รอบปฏิบัติแล้วก็รอบสัมภาษณ์นะคะสำหรับตัวพี่เองพี่คิดว่าเออคือเราจะต้องพกเอาความมั่นใจแล้วก็พกเอาความคือยังไงอะเต็มที่ในสิ่งที่เราทำคือเอาใจมาก่อนเลยอะแล้วแล้วทุกอย่างแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ได้รับคำตอบที่สมบูรณ์แบบนะฮะจากพี่ๆทั้งสองคนก็ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนจากนาฏศิลป์ไทยครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแนวประวัติดนตรีแนวเพลงของแต่ละเพลงแบบสมมติได้ได้แบบเพลงแนวข้อสอบเพลงหนึ่งมาอย่างเงี้ยถามว่าเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ใครเป็นคนร้องอยู่ในยุคอะไรเกิดเกิดในพศอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีแบบทางตัวโน้ตก็จะเป็นแบบว่าให้โน้ตมาแบบห้องหนึ่งตึ๊ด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 ให้มาห้องหนึ่ง
ถามว่าอยู่ในคีย์อะไรแล้วเขาก็จะให้
อยู่อยู่ในคีย์อะไร
choice มาสมมติ A major หรือว่า G อะไรอย่างนี้
minor อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีให้
อือฮึ
choice มาและทางด้านเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีเนี้ยเป็นเครื่องดนตรีเคาะหรือว่าสีตีเป่าเหมือนดนตรีไทยคล้ายๆกัน
สีตีเป่า ค่ะมันก็คือจะรวมดนตรีไทยเข้าไปในข้อสอบด้วย มันจะครอบคลุมเกี่ยวกับความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับดุริยางค์ดนตรีอะค่ะ มันก็จะมีแบบว่าเครื่องดนตรีไทยอะไรที่ใช้ดีด สมมติมีทูบาคลาริเนตแซก ทรอมโบนอะไรอย่างนี้เขาจะถามว่าเครื่องดนตรีใดมีเสียงต่ำที่สุดหรือเครื่องดนตรีดนตรีใดมีเสียงสูงที่สุดค่ะแล้วก็ชื่อเพลงอ่ะลูกทุ่งชื่อเพลงลูกทุ่งมาแล้วเขาจะถามว่าใครเป็นคนร้องเพลงนี้ก็จะมีครอบคลุมไปหมดทุกอย่างเลยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นความรู้รอบตัวเกี่ยวกับดนตรีนะคะซึ่งถ้าเราอยากจะรู้เพิ่มเติมเราก็ต้องไปเรียนทฤษฎีอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะเพราะยากมากแล้วก็
มีมีสอนหลายที่
แล้วก็ประวัติศาสตร์ดนตรีและศึกษาเพิ่มเติมที่หนังสือ
หนังสืออาจารย์นชา
อาจารย์ณัชชาค่ะซื้อได้ที่
ศูนย์หนังสือจุฬาเขาจะให้แบบเป็นภาษาอังกฤษมาภาษาอังกฤษมาว่า
อืม
woodwind อย่างเงี้ยเป็นเครื่องเป็นเครื่องอะไร
เออใช่
อย่างเงี้ยเครื่องเครื่องเป่า
เครื่องไม้หรือเครื่องทองเหลือง
เครื่องไม้เครื่องทองเหลือง
มันจะอยู่ในกลุ่มของมันนะคะ
เครื่องสีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษเฉพาะของมันเอง
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะต้องซ้อมสเกลค่ะเครื่องมือที่ตัวเองจะสอบเข้ามาในดุริยางค์เราจะสอบเครื่องอะไรอย่างเช่น
ซ้อม
voice
วอยก็ต้องไล่เสียงไล่สเกลได้สมมติว่ากดมาตึ้งอย่างเงี้ย
ใช่ เราต้องถูกคีย์ค่ะ
ต้องต้องไล่ให้มันถูกคีย์
ใช่แล้วก็เครื่องมืออย่างอื่นก็ตามต้องไล่สเกลเป็นทุกสเกล
แล้วก็ ทุกทุกทุกสเกลไม่
ใช่
ไม่ใช่ว่าว่าไม่ใช่ว่า voice ต้องไปไล่สเกลอื่นแต่คือเราสอบเครื่องอะไรเข้ามา
เราก็ต้องเล่นเครื่องนั้น
เราจะต้องเล่นเครื่องนั้น
ใช่
แต่ว่าเราก็จะเล่นเครื่องอื่นก็ได้นะแต่ว่าเราจะต้องใช้เครื่องที่เราจะสอบเครื่องเดียวเท่านั้นเป็นหลัก
เป็นหลัก
เป็นหลักเท่านั้นแล้วก็
เราก็คือต้องมีเพลงเตรียมเพลงมาอย่างน้อยสองเพลง
เพลง สมมติว่าเพลงถ้าสมมติสอบสอบแจ๊สก็จะ
ใช่ มีแบ่งเป็นสองอย่างคือคลาสสิกกับแจ๊สแจ๊ส
แจ๊สกับคลาสสิก เออคลาสสิกกับแจ๊สแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเป็นเพลงแจ๊ส
อืม
อย่างเช่น voice แจ๊สจะสอบสองเพลงแต่ถ้าเป็นคลาสสิกแจ๊สจะสอบแค่เพลงเดียว
ใช่
ก็คล้ายๆกับเครื่องอื่น
ก็คือแล้วอาจจะแล้วแต่ปีก็ได้เพราะว่าแต่ละปีอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่วิจารณญาณของอาจารย์นะคะแล้วก็จะมีการอ่านโน้ตค่ะ เขาเรียกว่า sight reading
ใช่เขาจะเอาโน้ตมาวางให้เราแล้วก็ให้เราดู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 แล้วก็ให้เรา
เล่นตาม
ไล่ เล่นตาม
บรรเลงตามที่โน้ตมาให้อะค่ะ ต้องมีจังหวะจับจังหวะให้ได้ต้องใช้เวลาไม่นานนะคะให้เวลาแป๊บหนึ่งแล้วก็
จะให้เวลาประมาณสัก
เล่นตามที่อาจารย์ให้
สักประมาณสิบวินาทีดูแล้วก็เล่นตามที่อาจารย์ให้มาเท่านั้น
ใช่ค่ะแต่ต้องเตรียมเพลงดีๆค่ะต้องฝึกดี
เตรียมเพลงแบบเอาเป๊ะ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 ไปเลยต้องเตรียมตัวให้ดีมีไล่สเกลแล้วก็จะมี arpeggio ก็คือแบบว่าสมมติว่าโดเรมีฟาซอนไม่ว่าโดมีซอน
ๆใช่
อะไรอย่างเงี้ยต้องเอา
สอง octave หรือว่าถ้าเป็นเครื่องกีตาร์เครื่องอะไรต่างๆที่มันมี octave เยอะๆเนี่ยอาจารย์อาจจะถามอาจจะเป็นขอแบบขอเป็นสอง octave อะไรอย่างเงี้ยก็น้องก็ต้องเล่นให้ได้เล่นให้อาจารย์ดู
I'm your man. I'm your man.
I'm your man. I'm your man. Baby, I'm
ถ้าเกิดเป็นภาคปฏิบัติจะเป็นจะให้โจทย์มาครับสองข้อสอบคือสอบลงสีแล้วก็ drawing เขาเขาให้โจทย์มาตอนปีพี่เนี่ยได้โจทย์อนาคตก็ต้อง drawing สร้างสรรค์แบบอนาคตแบบไม่มีแบบให้ดูต้องจินตนาการมาเองครับแล้วก็ส่วนตัวที่ลงสีมันก็จะเป็นเขาก็ให้โจทย์มาเหมือนกันปีพี่ได้โจทย์ความพอเพียงในสังคมฟุ่มเฟือยอ่าทฤษฎีก็ต้องเน้นต้องเน้นมากครับสอบจินตทัศน์เพราะว่าจินตทัศน์จะเป็น เน้นทฤษฎีมากมากมากแล้วก็แนะนำให้ไปอ่านพวกประวัติศาสตร์ศิลป์มาเยอะๆ ก็หาข้อมูลของศิลปินดังๆหรือว่าศิลปินที่ไม่ดังด้วยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่สำคัญครับประวัติศาสตร์ศิลป์ ตั้งแต่ยุคโบราณนู่นถึงถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ ตอนสอบปฏิบัติก็ แน่นอนครับต้องเตรียม ใจ เตรียมร่างกายเตรียมสมองมาให้พร้อมฟิตฟิตมาฝึกฝนอย่างเยอะๆเลยฝึกฝนฝึกฝนหน่อยฝึกทุกวันอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ถ้ามหาลัยตอนมาสอบเขาจะมี เขาจะเตรียมกระดาษไว้ให้เราแค่เอาสีเอาดินสอเอา กระดานรองเขียนกระดานรองเขียนสำคัญเพราะว่าปีปีผมผมไม่ได้เอามาด้วย ก็เลย วุ่นวุ่นวายนิดหน่อยครับ
สำหรับ ภาคภาคเซรามิกนะครับก็ก็คล้ายๆกับจินตทัศน์ที่ตรงที่มันเป็นวิชาเลือกศิลปะเหมือนกัน ก็ทางทางทฤษฎีก็มีมีเหมือนคล้ายๆกันก็คือ ก็ไปอ่านเรื่อง พวกประวัติศาสตร์ศิลป์มาคล้ายๆกันนะครับแต่ก็อาจจะเสริมพวก ประวัติศาสตร์ของเซรามิกโดยตรงคิดพวกแนวออกแบบเยอะๆครับเพราะว่าตอนสอบปฏิบัติ รู้สึกว่าปีปีพี่ได้โจทย์ ให้ออกแบบ
ออกแบบลายกระเบื้องครับ
ลายกระเบื้อง
ลายกระเบื้องที่สร้างสรรค์ว่าให้มันต่อกันได้ยังไงเป็นสี่สี่อันต่อมุมกันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ drawing ฝึกฝนแบบพวก มือ drawing มือ drawing ของ ต่างๆมาให้เยอะ
ยังไงมันก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วก็ฝึกฝนเยอะๆแล้วก็ ถ้าถ้าเกิดเรามีผลงานเยอะๆเราเราถ่ายรูปไว้แล้วก็ทำเป็น portfolio เก็บไว้แล้วก็ จะได้เอามายื่นให้ทางมหาลัยได้
แนะนำแนะนำที่สุดเลยนะครับก็คืออ่านหนังสือ อ่านหนังสือเวลา ว่างๆเนี่ย ส่วนส่วนหนึ่งอ่านหนังสืออีกส่วนหนึ่งก็ฝึก ฝึกเยอะๆเขียนว่างๆเขียน มีอะไรใกล้มือเขียนเขียนให้หมดครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการสอบและถ้าเกิดเรารู้สึกสบายกับการเขียนแล้วจะเริ่มความคิดจินตนาการแล้วก็เริ่มจะไปไกล ได้ดีครับ
ต้องมั่นใจกับที่ที่เราจะทำ
ก็ฝึกการคิดการออกแบบอะไรพวกนี้ไว้ แล้วก็เทคนิคต่างๆก็ฝึกไว้เยอะ เรื่องสีนี่ไม่จำกัดเทคนิคแล้วในเวลาสอบก็สามารถใช้ได้ทั้งสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิก แล้วแต่ความถนัดครับ
ค่ะสำหรับการสอบวัดความเป็นครูนะคะของกศบของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ ข้อสอบในการวัดแววความเป็นครูเนี่ยจะเหมือนกันทุกๆ คณะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมมนุษยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์หรือคณะอื่นที่มีกศบห้าปีค่ะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนออกข้อสอบในการวัดแววความเป็นครู แต่กระทรวงศึกษาธิการจะเป็นคนออกข้อสอบวัดแววความเป็นครูค่ะ
สำหรับแนวข้อสอบของดุริยางค์ที่เป็นกศบนะครับก็ก็จะไม่ค่อยแตกต่างกับดุริยางค์ที่เป็นสปบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราจะมีที่จะสอบวัดคือจะวัดแนวแววความเป็นครูนะครับก็น้องๆก็ลองไปไปสืบค้นหาข้อมูลดูแล้วกันส่วนแนวข้อสอบหลักๆของดุริยางค์ก็จะเป็น เกี่ยวกับประวัติของดนตรีสากลนะครับแล้วก็ส่วนทฤษฎีเนี่ยก็จะเป็นทฤษฎีพื้นฐานทั้งหมดของของทฤษฎีดนตรีคลาสสิกธรรมดานะครับแล้วก็ เราจะมีการสอบทฤษฎี แล้วก็สอบปฏิบัตินะครับส่วนเรื่องปฏิบัติของแต่ละของละแต่ละเครื่องเครื่องเครื่องมือเอกแล้วกันนะครับก็ จะเป็น ของผมของผมยกตัวอย่างของผมจะเป็นกลองชุดใช่ไหมครับก็จะเป็นสอบ pattern ของจังหวะทั้งหมดส่วน เครื่องมืออื่นทั้งหมดเนี่ยผมเคยเคยเคยฟังจากเพื่อนๆมาก็จะเป็นเพลงที่น้องๆจะเตรียมมานะครับก็ลองอ่านข้อมูลใน ในในเว็บไซต์ก็จะมีนะครับก็ลองดูครับ